กราบสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชัยชัยชาแนลภูผาชัยชาแนลและถุงทองจอมซ่านะคะ คลิปนี้นะคะ ก็ต่อเนื่องจากการแกะกุ้งรอบแรกนะคะ ตอนนี้อาชัยก็แกะกุ้งใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีเห็ดนะคะ เดี๋ยวป้าสาก็จะเอาเห็ดไปล้างนะคะ เดี๋ยวน้องมนก็จัดการหอยเชอรี่นะคะ เอาไว้ทำก้อยให้ป้าแตนนะคะ
ต้มแป๊บ
ก็ดูลีลาการแกะกุ้งผ่าหลังของแอดชัยนะคะ
ที่มันต้องผ่าหลังเพราะว่ามันจะมีเส้นนั้นของกุ้งอยู่นะฮะเราก็ต้องเล็มออกไปด้วย จะได้สะอาด
ก็
แล้วก็นั่นได้
รู้สึกว่าทำเก่งเหมือนกันนะ เพราะว่าแป๊บเดียวก็จะเสร็จแล้วนะคะ แกะกุ้ง ถ้าบางคนนี่แกะไม่เป็นก็คือโหนานมากจนกุ้งเละคามือเลยนะ กว่าจะแกะกว่าจะอะไรได้ กุ้งมันจะเละคามือเลยจะช้ำนะคะ แต่นี้ก็คงเนื้อไม่ช้ำเนาะ
ไม่ช้ำครับ
แกะแล้วแล้วก็เอาไปซาวน้ำเกลือหน่อยนะ ซาวล้างน้ำเกลือ แล้วก็เอาไว้รอลวก
นี่ครับตัว
เอาไปเข้าเกลือบ่
ซาวน้ำเกลือแล้วก็เอามาล้างด้วยน้ำแข็งเย็นๆ แล้วก็เอาใส่ตะแกรงไว้ให้สะเด็ดน้ำแล้วก็รอมาลวก เดี๋ยวรอชมในขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่เราจะลวกกันนะคะ
นะครับจะเอากุ้งมาล้างน้ำเกลือนะครับ
เดี๋ยวซาวแห้งซาวค่อยๆ
เอาน้ำใส่นี่ได้ป่ะ
อ๋อคนซะก่อนซาวน้ำเกลือซะก่อน
นี่นะครับเกลือที่ใส่กุ้งแล้วเราแบบนี้นะครับเราก็จะทำเบาๆนะครับไม่ให้กุ้งมันช้ำ ไม่ให้กุ้งช้ำ
ล้างเมือกล้างคาวออก กุ้งจะได้ไม่คาว กุ้งจะได้หอมเวลาลวก ซาวน้ำเกลือแล้วค่อยตักน้ำล้าง
ก็จะใส่อันนี้หน่อยนึงในหนวดกุ้งเกลือ
อันนั้นไม่ต้องเดี๋ยวให้ภาษาจัดการเองป่ะให้ภาษาไปเข้าตู้เลย
นะครับนี่เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาน้ำใส่ นี่ครับ ทำซาวเบาๆนะแบบนี้นะคนเรื่อยๆ เสร็จแล้วเห็นไหมครับมันจะเป็นลูกเมือกออกมา ครับเป็นกลิ่นคาวของกุ้งอ่ะ นะครับเกลือมันจะกัด แต่กุ้งจะหนึ่งมันจะไม่มีกลิ่นคาวสองมันจะเป็นเหนียวๆนุ่มๆมันจะไม่มี เนี่ยเสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่น้ำลงไป ใส่น้ำล้างออกเลย
ออก02บอก
อ่าน เลขล่างบอก
ออก02ซื้อ01ออก02
อ่านมาแล้ว001กับ03
ออก02โอ้ย
คิดอยู่ภาษาคิดอยู่จะว่านะคือ01กับ03แล้วออก 02
โอ้ ซื้อ01ออก02 โอ้
โอ้
เป็นไปทั่ว
คือเป็นแบบนี้บ่
โอ้
ล้างน้ำเดียวเหรอ
เออ
เสร็จแล้วนะ
อืม
โอ้
ซื้อ01ออก 02
แล้ว บอกให้บอกไป มันจะออกมันจะออกตัวเราออก
มันก็ออกไปเที่ยงให้เขานอนใส่เนาะ ออกตรงกับว่าออก จะปัดหนีหนังออกโอ้01 01
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ FC เห็นไหมครับ ใส่ปิ้งเลยนะฮะแล้วก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก็เอามาไว้นี่ อ้าวเสร็จแล้ว
มันคือภาษาที่หก
นะครับเสร็จแล้วนะ นี่ ทีนี้ก็มาดูภาษานะครับ ภาษาปิ้งเห็ดไข่นะฮะไม่ทราบว่าเห็ดไข่เหมือนกันนะ
เห็ดไข่น้ำแข็งไอ้น้ำแข็งในกระติกเราเอามาโปะไว้ก่อน
ไข่ แข็งมาเป็นไว้ก่อน
ไม่รู้เห็ดไข่นะคะ
ฝนก็ตกเทลงมา
โอ้ย ซื้อ 01ออก 02
ตู้ ไฟหอมมาก
นะคะ ซื้อเลขนะคะโอ้ย01ออก02นะคะ ของภาษามี01กับ03นะคะ แต่ดันออก02เฉยเลยนะรอดซอง ว่าแต่ตัวรอดซอง
โอ้
มักรอดแท้ๆเนาะซองแล้วคิดอีกอย่าว่านะซื้อแต่01กับ03มันก็ออก02โอ้แม่นาลี มักรอดซองแท้ๆเลยแต่ไม่ยอมซื้อนะคะโอ้หอมเห็ด หอมเห็ดอะไร
เดี๋ยวเราเอาน้ำแข็งเนี่ยครับแช่กุ้งแป๊บหนึ่งนะ FC
หอมหอมหอมเห็ดมากเลยหอมมากนะตอนนี้ก็ชุลมุนวุ่นวายกันอยู่นะคะกับการ
นะ หลังจากล้างเกลือแล้วล้างด้วยน้ำเปล่าแล้วก็แข็งไปแช่ไว้หน่อย
แกะกุ้งเสร็จเรียบร้อยนะคะก็ในขั้นตอนแล้วก็เอามาแช่น้ำแข็งไว้นะคะ เพื่อที่กุ้งจะได้กรอบนะคะเวลาลวก
ใช่ครับนี่ภาษาต้องเข้าตู้เย็นไว้นะครับ
เดี๋ยวภาษาจะเอาเข้าตู้เย็นไว้หัวกุ้งนะคะไว้ต้มยำนะคะ
หัวกุ้ง แช่น้ำแข็งไว้ก่อน
ส่วนน้องมนต์ก็
หอยเชอรี่นะคะล้างเกลือ
ก้อยหอยอันนี้ก็ ของโปรดป้าแตนอีกเหมือนกัน
อันนี้หัวกุ้งเขาไว้ต้มได้นะครับ
หั่นแล้วก็ล้างเกลือ
ส่วนกุ้งที่เราแกะแล้ว
หั่นใส่เกลือก่อนนะคะแล้วเราค่อยล้าง
หลังกุ้งเราก็กรีดนะฮะเราจะกรีดหลังกุ้งอย่างนี้ด้วยเห็นไหมฮะเพื่อจะเอาเส้นเขาเรียกว่าเส้นขี้กุ้งออกไปด้วย
ก็ฝาก
ล้างน้ำเกลือแล้วก็
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือ
ล้างน้ำเปล่า เสร็จแล้วก็เอามาแช่ด้วยน้ำแข็งไว้อย่างนี้นะฮะ
สำหรับการติดตามรับชม
แช่น้ำแข็งไว้ก่อนนะครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
แช่น้ำแข็งไว้อย่างนี้นะครับ นะ ตัวนี้ก็มาดูอันนี้ก็ ก้อยหอยเชอรี่ให้ป้า
อันนี้ล้างเกลือ
นะอันนี้ล้างเกลือ นี่เขา
ล้างเกลือเพื่อไม่ให้หอยมีกลิ่นคาว
จะเอาเกลือใส่แล้วก็ล้างขยำเบาๆนะฮะเพื่อให้แม่หอยมีกลิ่นคาวเนาะ ส่วนป้าสาวโอ้ยหอม FC
หอมมะลิ
หอมมากเห็ดไข่
ไม่รู้เห็ดไข่
นี่ครับเห็ดไข่นะป้าสาก็ไม่รู้บอกว่าสาไปเจอก็เลยหยิบมาเลยนะเพราะไม่รู้ว่าเห็ดไข่
ไม่รู้เห็ดไข่นะ
นะครับเนาะ
บ่มาลางขอยมาบนเด้อ บ่มาลางขอยมาบน
เนาะสาธุ
นี่กำลังย่างเห็ดไข่อยู่นะ FC เนาะ
มาบนให้แล้
โอ้โห
ว
นะครับ ส่วนว่าเดี๋ยวตำน้ำพริกอีกนะครับอุ้ยเห็ดหอมมาก FC นะครับเห็ดไข่มีแต่ดอกใหญ่ๆนี่ฮะ มีแต่ดอกใหญ่ๆเนี่ยนี่เหลืองอลามเลยดู ภาษาย่างนะครับนี่นะ
นี่เราต้องใช้ไฟอ่อนๆ
ไฟอ่อนๆค่อยๆย่างพลิกไปเรื่อยนะครับเนาะ
มันจะได้สุกดีๆ
นะ หอมหอมมาก
เห็ดไข่หอม
นะครับ อันนี้ก็มือขยำตาก็มองนะฮะ
ลุ้นลุ้นหัว
ไม่รู้มองอะไรนะครับแต่ไม่ได้มองที่หอยหรอกครับไม่รู้มองไปอีกเครื่องหนึ่งนะครับ นะ
ขยำขยำอยู่นั่นนะคุณ
ขยำอยู่นั่นแหละนะครับ ส่วนหน้าที่ผมก็เสร็จแล้วนะครับในการ ปอกนะเอาเปลือกกุ้งออก เอาเส้น
ล้างต้นหอมตะไคร้แล้ว
ขี้กุ้งออก นะเดี๋ยวล้างต้นหอมตะไคร้ต่อนะครับเนาะเราเตรียมผักเตรียมอะไรไว้ให้เขาอีกนะครับอยากจบคลิปเป็นนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ